สวัสดีครับ แล้วแฟนนะ ไม่ได้บอกครับ ว่าคนอุดรมาด้วย
ไม่ได้แต่เยอะยังจำไม่ได้เขาไม่ได้ถามว่าคน
ไม่จะได้
ดรครับ ตกใจ
เรียกหนูหรือเปล่าคะคุณลุง
บ้านคนนี้ไหนแน่ไม่ต้องบ้าน
เดี๋ยวถ้าลุงมีเวลาเดี๋ยวขอหน่อยแต่วันนี้คุยกับเพื่อนก่อน
นี่หัวหน้ารุ่น
อ๋อ
พ่อเขาโทรมาไงบอกไปหาดีกว่า ชัวร์แน่นอน ให้เก่งเก่งมากๆจบเมื่อไหร่เนี่ย
น่าจะประมาณปลายปีค่ะตั้งใจไว้ว่าปลายปี
เช้าเจอกันเรื่องหมู ยังไม่จบปริญญาตรีเลย
นี่ก็เด็กประถมเหรอ เก่งลูกเก่งมากๆ ให้จำเริญจำเริญ
ค่ะ
ยังไม่มากัน ฉันรู้เลย
หน้าดำ
นึกมันมาเร็วแล้วมันแซงมาแล้ว
รับผลไม่ได้หรอก ตรงนั้นก็โดนไล่แล้วแดด
เฮ้ยตาย
แดดร้อนแล้วตรงนั้น
แดดร้อนเดี๋ยว พระอาทิตย์ตก
ลูกกี่คนอ่ะ
ยังบอกว่า พี่น้องสาว
แฟนเขาเป็นที่จ่า
บ้านสีเขาอยู่ด้านหลังนะ วันดีไปแล้ววันดีไปแล้วรอบหนึ่ง
ก็ประชาสัมพันธ์ไปเรื่อยๆนะครับในปีนี้ คุณชนิดเกิดขึ้นจะครบวาระ2 ปีนะครับเราก็จะมีการเลือกประธานคนใหม่นะครับ เดี๋ยวเวลาประมาณ 18 นาฬิกานะครับเราก็จะทำการเลือกประธานโดยเราจะแบ่งกลุ่มทั้งหมดเป็น3กลุ่มนะครับ กลุ่มคนเทพก็มีสื่อสารอิเล็กทรอนิกส์เหล่าแพทย์นะครับแล้วก็กลุ่มสัตหีบก็มีกลุ่มกองเรือยุทธการแล้วก็นาวีโยธินนะครับ เดี๋ยวเราจะให้มีการเสนอ สำหรับในปีนี้ซึ่ง คุณชนิดเกิดขึ้นเป็นเหล่าสื่อสารได้พ้นหน้าที่เพราะฉะนั้นกลุ่มเทพเราก็จะ ของบปีนี้เราจะไม่เสนอใครนะครับก็ขอให้ทางกลุ่มนาวิกโยธินและกลุ่มกองเรือยุทธการเตรียมบุคคล ใจนะครับที่เราจะเสนอนะครับ ก็เวลาประมาณ 18 นาฬิกา เราจะ ทำการเลือกสถานที่ก่อนนะครับ เครื่องดื่มนะครับเครื่องดื่มอยู่ทางขวามือนะครับ ของปิ้งปิ้งอยู่ทางซ้ายมือ ตอนนี้ก็ 17 นาฬิกาก็พระอาทิตย์ กำลังตกดินนะครับก็ขอเวลาอีกสักครึ่งชั่วโมงเดี๋ยวเราจะดูพระอาทิตย์ตกทะเลครับได้พร้อมกันดี ตอนนี้ก็ พบปะทักทายกัน ระหว่างเพื่อนไม่ได้ทำงานจน40 ปีบางคน47 ปีเพิ่งมาเป็นครั้งแรกก็ดีใจดีใจนะครับขอว่า เป็นปีหนึ่งเราจะจัดหนึ่งครั้ง ตอนนี้อายุเราก็ถอยหลัง ไปแล้วนะครับ65 66ก็อยากจะพบหน้ากันไปเรื่อยๆนะครับทุกปีก็มาได้
นึกว่าจะไม่ได้มาปีที่แล้วก็มาแต่ว่ามาค่ำ ปีที่ ปีนี้ ว่าเพราะว่าวันจันทร์ มีงาน
แม่นั่งตรงหัวมุมโต๊ะเลยค่ะโต๊ะน่ะอยู่ตรงมุมเลย
มาเปล่า
ไม่ไปไม่ไปไม่ไปไม่ใช่ไม่ใช่ เพื่ออะไรอ่ะ บุญมันก็ทำ ทรัพยากรธรรมชาติ ไปได้ไปได้ วันไปได้
ไม่มีค่ะ
มันเล่นกีฬามันไม่ได้คิด มันไม่มีอุดมการณ์
ไม่คุยเลย